สวัสดีค่ะ สาวสกลคนสวิสมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสสิอัปเดตดอกกล้วยไม้ที่สาวสกลเคยลงไป ใน ประมาณช่วงประมาณจัก3 อาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าจำบ่ได้ละค่ะ หรือว่าโดนกว่านั้นอาจจะ หลังจากที่สาวสกลน่ะ บอกไปว่าเพิ่นกำลังแทงดอกออกมา ตอนนี้ดอกของเพิ่นออกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง งามบ่ งามแม่นบ่ค่ะ แล้วมื้อนี้สาวสกลสิมา เอา ดอกกล้วยไม้อาบน้ำอีกเทื่อนึง แล้วก็สิให้อาหารเสริมของเพิ่น มื้อนี้สาวสกลมีอาหารเสริม ของเพิ่นก็คือ นี่ค่ะ เป็นอาหารเสริมชูกำลังธรรมดาของเฮานี่เด้อค่ะ กระทิงแดงค่ะ สาวสกลอยู่สวิสเนาะ อยู่บ้านเฮาก็สิมีหลายอย่าง เอ็มร้อย มีอิหยังแหน่หลายๆอย่างที่เพิ่น เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วหลังจากนั้นน่ะ สาวสกลก็สิให้อาหารเสริมของเพิ่นก็คือ ปุ๋ยกล้วยไม้ค่ะ ที่มันเป็นแท่งๆที่สาวสกลเคยบอกไว้เนาะ บอกให้ แฟนคลับผู้ใดที่เพิ่นถามเข้ามาว่าให้แบบใด คลิปนี้สิเป็นคำตอบที่สาวสกลสิมาบอกเด้อค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวสาวสกลสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องก่อน เดี๋ยวสิใส่จั่งใดติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ทุกคนให้ความสนใจ ที่ลงไปคลิปที่แล้ว มีคนเข้าไปเบิ่งให้ตั้ง200กว่าคน โอ้สาวสกลดีใจหลาย ถ้าสิดีอีหลีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลเป็นกำลังใจให้สาวสกลแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เบิ่งเด้อค่ะ ดอกของเพิ่นออกสีเข้ม สีเข้มงามค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิค่อยๆขยาย ตียอดออกเรื่อยๆ เพิ่มดอกออกไปเรื่อยๆเด้อค่ะ แรกๆก็อาจสิน้อยแหน่แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิค่อยๆ ค่อยๆเพิ่มดอกของเพิ่นออกไปเรื่อยๆ อันนี้เพิ่นก็แทงออกมาอีกเห็นบ่คะ มีขึ้นมาให้อีกหม้องนี้ก็มีอีก ค่อยๆบำรุงไปค่ะ อันนี้เพิ่นก็ออกมาให้ยาวแหน่ โอเคค่ะ เดี๋ยว สาวสกลสิรดน้ำให้เพิ่นก่อนเด้อจ้า ให้น้ำเพิ่น แบบนี้เพิ่นมักค่ะ ดอกกล้วยไม้อะ มันคือฝนตก เพิ่นสิมีออกซิเจนในอากาศแบบว่า เวลาเพิ่นได้น้ำแบบเนี้ยเพิ่นสิสดชื่น ใบเพิ่นนี่สิตั้งโด่งเลยล่ะค่ะ ดอกเพิ่นก็กำลังงาม นี่เด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่สาวสกลให้น้ำเพิ่นได้มาเต็มกะละมังแล้ว สาวสกลก็สิเอามาให้เครื่องดื่มชูกำลังที่เตรียมไว้ ให้แล้วตั้งแต่น้ำที่เฮาเตรียมไว้เด้อค่ะ ถ้าน้ำเฮาหลายลิตร เฮาก็ใส่จัก 3 ช้อน อันนี้สาวสกล กะละมังนี่เพิ่นใหญ่แหน่ สาวสกลสิให้ไปจัก 3 ช้อนเด้อค่ะ 3 ช้อนโต๊ะเฮานี่แหละ กะละมังนี่น้อย สาวสกลก็สิให้จัก 2 ช้อน กะละมังละ 2 ช้อน แล้วเฮาก็คน คน คน คนน้ำเพื่อที่สิให้เพิ่นกระจายไปทั่วค่ะ ช้อนที่ 3 หาหม่องลงก่อน เทลงไปหม่องนั้นก็คน หลังจากให้เอาไอ้เครื่องเรดบูลใส่แล้ว กระทิงแดงใส่แล้ว เฮาก็เอามือเฮาคนๆ แหน่จักหน่อย เพื่อที่สิให้น้ำมันกระจายค่ะ ให้เขาได้ไปไกลๆ ทั่วถึงกัน แล้วก็ทิ้งไว้ไปเลยค่ะ 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วจั่งมาเอาขึ้น เดี๋ยวสาวสกลสิมาบอกวิธีการเสียบปุ๋ยแท่งสำหรับกล้วยไม้เด้อค่ะ หลังจากที่เฮาแช่ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วเฮาจั่งมาติดตามกันต่อเด้อค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้สาวสกลกะเอาน้องกล้วยไม้นี่ขึ้นจากน้ำแล้วเด้อค่ะ เบิ่งดอกของเพิ่น แข็งเป๊กเลย สดชื่น เพิ่นได้น้ำเต็มที่แล้ว มีแต่ดอกงามๆ ใบกะสีแข็งดึงแข็งด่างขึ้น เพราะว่าเพิ่นได้น้ำเต็มที่ เบิ่งฮากของเพิ่น ฮากของเพิ่นก็เขียวอมน้ำ ตอนนี้สาวสกลได้แท่งสารอาหารมาแล้วค่ะ นี่เป็นอาหารเป็นปุ๋ยของกล้วยไม้เด้อจ้ะ แล้วก็สาวสกลก็สิสอดเข้าไปในกระถางของเพิ่นนี่ ที่เฮาเตรียมไว้ รอบนี้สาวสกลเสียบแค่กับกระถางละอันนะคะ เพราะว่าประมาณเดือนที่แล้วนะ รู้สึกว่าจะให้ไปแล้วข้างละสอง ถังกระถางละสองแท่ง ก็เห็นว่ามันยังมีอยู่จักหน่อย ก็เลยเสียบเข้าไปอีกเพิ่ม กระถางนี่มันยังเปียกน้ำอยู่เด้อค่ะ พอถืกไอ้น้ำจักหน่อยมันก็สิละลายแหน่ละค่ะ เพิ่นก็สิดูดซับเอาซึมเอาน้ำเข้าไปในกระถาง ในฮากของเพิ่น พอสาวสกลให้ครบเบิดทุกอันแล้วเนี่ย ก็สิเอาเข้าไปเก็บไว้กระถางคือเก่า ก็ถ่าอีกประมาณ 2 ถึง 3 อาทิตย์จั่งสิมาหดน้ำให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้สาวสกลคนสวิสก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวสกลคนสวิสแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังใจของทุกๆ คนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาคอมเมนต์ถาม แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้สาวสกลคนสวิสละค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้อยๆ แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ